ต้มไว้เสื้อหอมผักขี้เหล็กครับพี่น้อง
ดังปึ้งงัวแม่นบ่ครับ
ก็เบิ่งงามๆเลย
ครับพ่อครับ
นี่พี่น้อง ของแท้นี่พี่น้องผักขี้เหล็ก งามนี่แหละครับพี่น้อง
ต้มการเตรียมผักขี้เหล็กครับผม
โอ้เปื่อยพอดีแซ่บขนาดเลย
จุยซี่
เสิร์ฟผักแล้วเด้อพี่น้องไอ้บัน ผักโบ แล้วก็ผักขา เด้อพี่น้องเอ้ย ออมผักขี้เหล็ก เสิร์ฟกับหัวโง่ แล้วก็เทิงอันปะหางโง่พี่น้องเอ้ย ปิผักขี้เหล็กอีกแล้วมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อน้อยเอามาเก็บผักขี้เหล็กครับ มาแย่งพี่น้องมันก็คือนี่นะ อันนี้มันป่งรอบที่สองเด้อพี่น้องรอบแรกนั่น อันเพกินเบิดครับตุปุติปีเอามาปะอีกจัก 2-3 มื้อน่าจะพออ้อม
จะเอาแก่คักหลาย
บาดนั้น 2-3 มื้อมาเยี่ยมเบิ่งแล้ววะ เพเต็มอยู่พี่น้องเลยจนเหลือแต่ลำต้นครับกำลังป่งใหม่ อ่อนๆมาใหญ่ เฮาก็ยังค่อยไปเด่นนั่นเอา
รังนกเด้อพี่น้อง
ไปตอนนี้เท่านึง
มีโต
ไปเด็ดไปแต่งเอาอีกเท่านึง
นกก็ได้
โอ้ลังนกแท้เนี่ย
เอาไปกินเอา <chuckles>
<laughs> เพิ่นอยู่นี่ละก็เลย เมื่อนั้นมันลูกเพิ่นกำลังหัดบินมาตอนมาตัดแต่งกิ่งนะ
ไม่เห็น
ดินบินตกเละเปะปะนะมื้อนี้ เลยจับเพิ่นขึ้นมาขึ้นไว้ใหม่ ป่านนี้มีบินอ้อเด้ จักว่าเฮามีเอ็ดเพิ่นล่ะโอ้ ทีแรกเพิ่นยานตกเจอกำลังจะหัดบินนี่ล่ะ นกกันกระปีดครับพี่น้องผู้ไทยฮ้องนกกระปีด นกที่มันลงป่าเขาดีๆนะ
ติ๊ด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  เก็บ
พี่น้องผักขี้เหล็กครับพี่น้องเบิ่งกัน งามนี่แหละครับพี่น้อง แย่พี่น้องเบิ่งต้นนั้นให้งามเด้อ มีอยู่3 ต้นครับพี่น้อง
ตามต้น ปลูกไว้ก็ได้กินกันจ้ะ ดีเด้อเราปลูกไว้
หอยก็ดีนะฮะดีก็มีปลูกอยู่
อยู่ในบ้านก็งาม
ท่านได้แวะเบิ่งอยู่อันตอนไว้จังเป็นเอาเลยอยู่บ้าน
เอาเราก็ตอนเรื่อยๆเอาบ่ต้องให้มันขึ้นสูงแหม
ยังไม่ได้ปีนขึ้นต้นยากพี่น้อง
แม่นหาไป
คันปล่อยไว้สูงมันก็ได้ปีนได้ป่ายเด้นะมาเก็บ
เอ้าก็น่า
ใช่ไหม
เบิ่งแหน่
รัก
ผลงานยายปางเก็บอันนี้ของตาน้อยเก็บ อันนี้ก็ของตาน้อยเก็บ
เนาะ
สวัสดีค่ะ
เวลาเด็ดผักบ่รู้บ่
ดู
เด็ดเถิดยายปางอ้อมเด้อ ผมสวยผมสวยสิเลยผมสวยนะชี้ดูชี้ดู
ทำไมผมยาวสวย
ไหนผมสวย
กำลังสนใจผักตอนนี้
สว
เอา
ยค่ะสว
เด็ดผักเด้อวันนี้เด็ดผักซ่อม
ย
อันนี้นี่
อ้อมแซ่บๆอัน
ยอดสันอันนี้ยอดเหง้าครับ
นี้ยายปางคนเก็บตัว
เออ
นี่พอเก็บ
เดี๋ยวซ่อมเองเดี๋ยวซ่อมเอง เดี๋ยวสิไปซ่อมกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ออมแซ่บๆเลยยาย
บอกป้าป้านานามันคืออะไร สวัสดีค่ะ ป้าป้านานามาดูไฟสีเขียวค่ะ น้องมะลิสวัสดีค่ะทักทายก่อนค่ะทูจ้าทำยังไงคะ ทูสวยยิ้มด้วยตาหวานปิ้ง ตาหวานปิ้งปิ้ง ติ๊งติ๊งตาหวานทำไง ปิ้งปิ้งปิ้ง อยากไปเล่นป่าไปทำกับข้าวกันปะ
มาลีมาลีมาลีขาอาจจะโมโหอาจจะโมโห
จะโมโหทำไงโมโห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโมโหจะโมโห
แล้วไหนผมสวย
ผมช่วย
ผมสวยผมยาวสวยเอายาวมาก
อุ้ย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 
ไปทำกับข้าวกับตาไป ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าสวยๆแล้วก็ไปเดินเล่น กินข้าวเหนียว จิ้มกับอะไรดีเอาไข่ต้มหรือทอดไข่ลูก
พี่น้อง เพิ่นก็คอมเมนต์เนาะครับบอกว่าอยากให้ผมถ่ายน้องมะลิหลายๆ
สบายเลยไม่ได้สบายแม่เลย เต้นค่ะเต้นโชว์หน่อยค่ะดึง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  ไปเลย
คุณหมอบอกว่าอย่าอุ้มเยอะนะ
ไปเลย
ให้น้องได้ล้มลุกคลุกคลานให้น้องได้ยืนได้เดิน
พ่อกับแม่นี่ก็อยากอุ้มลูกติดลูกค่ะสวัสดีด้วยค่ะ ไปไหนจ๊ะ แม่จ๊ะ ช่วยขยี้ใจ เต้น อย่างนาน้อยลกไม่ได้ทำความสะอาดยังเก็บของไม่หมด
น้ำฟดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ อันนี้ตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บมาได้ตัวนี้ครับ
แม่น
แล้วก็มาเป็นการต้มการเตรียมผักขี้เหล็กครับผม อันนี้คือเขาต้มแบบว่าต้มแล้วเทน้ำถิ่มบ่ครับแม่ครับ
แม่นลูกเทน้ำแล้วก็แช่น้ำเย็น แล้วก็ต้มใหม่สามน้ำ
ต้ม อ๋อสามน้ำเลยบ่ครับแม่ครับ
แม่นเอาสามน้ำ
ต้ม อันหูดังโง่ครับพี่น้อง ไว้เสื้ออ้อมผักขี้เหล็กครับเดี๋ยวโฮชิเกอร์เสื้อให้มันหอมนำกันเนาะ เสื้อเขือนำเดี๋ยวเรายังละซ้อนนะพี่น้องเบิ่ง เสื้อเกลือไว้จักหน่อยก่อนเด้อเพื่อเอาความแซ่บความนัวไว้จักหน่อยประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้มไว้เสื้ออ้อมผักขี้เหล็กครับพี่น้อง
ดังปึ้งงัวแม่นบ่ครับ
กะจักปึ้งจักเผลอลูกนี่เด้เดี๋ยวเราเบิ่ง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพี่ก็เบิ่งงามๆเลย
ครับพ่อครับอ๋อ
นี่พี่น้องของแท้นี่ครับ พอดีอัน เขียงสีโนรักฟาร์มเพิ่นเอามาฝากเมื่อวานนี่แหละครับปีใหม่ ทีนี้ก็เลยอันผ้าเดียวอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบัดส่วนนี้มันก็เลยบักเอาไว้ถ้าเสื้อออมผักขี้เหล็กก็เลยดีอยู่นี่นี่สนอก แต่ต้มมันเปื่อยก่อนครับพี่น้อง
หลายเมนูจัง เคี้ยวลูกเคี้ยว เพิ่นก็เอาเขียวทั้งหน้ายำ
ตกเย็นแล้วครับ น้องมะลิกินข้าวเย็นค่ะ
วันนี้เป็นมื้อวัน free day ของน้องมะลิอนุญาตให้กินข้าวนอกโต๊ะได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้มะลิกินแบบ
แซ่บแซ่บ
อาหารแบบ high class ข้าวเหนียวก็ปิ้งตับ
ครับ
<laughs> แม่ปิ้งเองก็มือเลยได้เละ แซ่บบ่ลูก น้องมะลิไม่ชอบกินตับไก่ค่ะ แม่ก็เลยต้องสรรหาวิธี ฮัลโหลอา
ตับอะไร
ตับไก่ลูกตับไก่บ้านแม่ไป
อันนี้ก็เป็นลูกสาวคนเล็ก อันนี้ก็เป็นพี่ชายคนโตครับ
นี่ลูกชายคนโต
โอ้ยแพงน้อง
น้องใกล้จะเท่าหนูแล้วลูก หนูหนักกี่กิโล ตอนนี้ครับ
<laughs>
25 25 เอ้ยไม่ใช่
จริงเหรอ ถึงเหรอลูก
ลา
รักลูกบอลครองบอลค่ะ <laughs> นี่คือวิธีการครองบอล
<laughs> พ่อกับพี่จะได้เล่นบอลไหมล่ะลูก หนูครองบอลไว้แบบนี้นะ
มะลิกับสิดื้อเลยค่ะมีแต่พี่ชาย พาเล่นโลดโผนพอกับพาเล่นโลดโผน
โอ้ต้มไว้สอบแล้วได้เอ็ดกินละค้ำพอดีพี่น้องไปเซอร์เบสถึงตะมา จงปรุงไว้เซอร์เบสนะแล้วก็พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามมาดิ้นนำแน่
อาคุยพี่น้อง มาถือแก้ว
ท่านสารวัตรเพิ่น มาซื้อเจียวแมงดานำวังหัน โอ้ย ซอยลายเลยก็ได้ละมันเนาะลูก อันนี้ขั้นภาษาผู้ลาวฮ้องภาษาเลยลูกพอสะฮ้องหูดังมัน
ดังดังปึ้งครับพ่อครับ
ดังปึ้งบ่
พ่อหน่อยอย่าเห็ดตอนใหญ่เด้อ
ตำเอือดเองนี่แหละครับ <laughs>
เฮ็ดตอนน้อยๆ
อ๋อน้อยๆบ่ใหญ่ได้ตัวเอาน้อยเฮาเลย สำนี้แล้วเนาะ
จังบ่กินยาก
พอดีคำเนาะ
แม่น
เดี๋ยวฝานยาวมาสักก่อนถ้ายังฝานอีกเท่านึง
แรงๆดีจะฟัง
อะไรครับ
เปื่อยดีพี่น้อง
อ้ายล่ะกินครับ
เดี๋ยวยังละซอยให้มันน้อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝานเนาะสักก่อน แต่ว่าเปื่อยพอดีแซ่บขนาดเลยเด้อ
จุยซี่ครับ แต่ขอลองซิมมือจะคำหน่อยนะครับพ่อ
ลองไหมลูก เพราะว่ามันได้การอยู่ปาดซิมมึงอยู่ตอนนั้นปรุงหม้อลงมาใหม่นะ อันนี้มอง
โอ้ยสุดยอดเลยครับพ่อครับ
บ่ได้การบ่อันนี้ปะน้ำมันเด้อพี่น้องนี่
บ้านเจ้ามีอะไรกินไหม
จะมีปลายหูดังมันแล้วก็ ปะน้ำนำแคมปะมันนี่แหละ เป็นแคมปะงู หูดังงูมันนี่เสื้ออ้อมผักขี้เหล็กแซ่บๆมา มันแซ่บไปเด้ยำเบิ่งกึบกึบกึบ ยำเมื่อท่านเลยมีต้องแห้นยำม้มเลยยำกึบกึบกึบเป็นอะไรรสชาติหอมมัน แซ่บ
เอาตรงๆลูกเอาตรงๆเลยครับ แซ่บไหมครับหรือว่า พอกินได้
เราอีกเอาอีกวะ
เสียบอยู่ครับ
แซ่บอยู่เอาอีกสันคันแซ่บอยู่
พ่อตั้มครับ พ่อตั้มครับ
ครับ
อันนี้มันคืออะไร
ว่าก็ติดใจ
อันนี้มันเป็นไอ้นั่นครับลูกอันนี้สวัสดีครับก่อนลูก
มันคืออะไร สวัสดีครั
ครับ
บอันนี้มันคืออะไร
ไอ้นี่เราจะค้ำบ่ละ
อันนี้มันเป็นขาตั้งกล้องครับ
ขาตั้งกล้องเหรอลองตั้งให้ดูดิ
ครับครับ
เอ้ยไปว่าไป ดูดิ
<laughs>
โอ้
จังนะ
เอาสากันหมด
ใครอยากกินแดงๆจ้ะ
ค้างขับอยู่นี่ ทุบบนเกลือใหญ่ปางกันนะพี่น้อง
เอาเสิร์นี่เลยเท่าโอ้ยเอเล่เอาเป็นจังสีบ่เท่า
ใช่
มากจังสีบ่
ด้วยกินด้วย
มักแนวนี้ละ
บ่จังบ่หมุนเนาะ
ด้วยกินด้วย
แม่นต้องอ้อมแบบเป็นยอดเป็นยอดโอ้ไปได้พักเงาพักคะมาแต่สิเลยนี่
กินด้วย กินด้วย
แนวมักแท้
ปรุงก็เป็น
เสือซ้ำนี่แหละเนาะพอดี
ใส่หลายๆมันจะบ่ได้กินผักขี้เหล็ก ใส่ปลาแดกนัวๆเป็นหน่อย เออน้ำปลาแดก เหนียวติ่งดีขนาดเลย
โอ้ตอนใส่น้ำหอมครับ
โอ้ยตอนกระหลุดลง บ่ได้ใจบ่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นนั่นเอาสามจอง
สามจองครับผม
สามจองเน้นๆ
ครับ
เดี๋ยวพอหน่อยที่บ้านบ่ถึง
เลย
กัดเลย
ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส
กัดกัดซึ่งหน่อยเสียบหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
มาดิ
นั่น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 อย่าเยาะเดี๋ยว
อยากกินอันนั้นดิปาง ดิปาอยากกินนั้น
แม่ใส่เกลือหรอครับ
แม่บ่ใส่ได้ลูก
อ๋อครับแม่
เพราะว่าเขาใส่ปลาแดกหลาย
ปาอยากกินอันนั้นน้ำส้มมี
เติมทาน
น้ำส้มไหม
หวานในการละยายเชื่อเลย
ตัวขวัญเลย
ไม่ต้องกินอันนี้
เดี๋ยวมันก็ยากควันแล้วอันนั้นมันมีเศษใบไม้ลงไปหน่อยนึง
อยากกินใช่ไหม
ผ่านแล้วทุกคน
กัดได้ไงไม่กินเหี้ยวเหรอ
ร้านกับค่ำแล้วไปใส่แกกินอ่อมเอ้ย เน้นๆแต่เนาะพอหน่อยเนาะ
เลยยายจัดเต็มที่ เก็บมาตั้ง
ร้านไผ่ก็ว่าสิอ้อมบอนสู้กินจักเมื่อใดดอก
เอามีท่านได้ไปเก็บอยู่ถามเลย
โอ้อ้วนเลย
เดี๋ยวเราต้มมันนี่ไว้ทาเด้อสะดอกต้มเนื้อไว้ทา
พี่น้องเอ้ยเป็นจะกินผักบ่ พอหน่อยเพิ่นสิมักอัน เพิ่นสิบ่มักมุนแต่ผู้ไทยน่ะเพิ่นสิใส่ข้าวเบื่อ อ้อมผักขี้เหล็กน่ะ
อันนี้เขาใส่ข้าวเบื่อบ่ครับ
บ่เด้อลูก นี่เอาบ่พี่สมเป็นเผลอมันคือเลิก เออไปเอาลูกไป
ให้เปียกก่อน
กดไปได้พี่น้อง
เสิร์ฟผักแล้วเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่
เอาจากก็ล้างเลย ก็ล้างเลยนะ
ผักโบ ผักหอมโบ
ถู
แล้วก็ผักขา
ถ้าหลังไป
หัวรั่ว
หลายๆตอนรอ
อันนี้ผักสี่
ผักชีลาว
2 นาทีก็สุกบัด
นี่ ล้าง ไม่ต้องล้างตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห หอมคักขนาดเลยครับ
ถึงผักขาละกินตุ้ยเลย
หอมหอมผักขา
บ่กินนั่น
ทางไหนทางนี้หรือทางไหน
นี่มันจะสุกแน่นะบ่ เราผักขาเอาก็ได้ หล่น
กินได้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยคุณนะ หอมผักขี้เหล็กมานี่ เสิร์ฟกับหมูดังโง่ แล้วก็ตึงอันปะน้ำโง่พี่น้องเอ้ย นี่ผักขี้เหล็กอยู่ทางนี้ครับพี่น้อง ยังเป็นยอดหัวรั่วอยู่เด้ แซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย ผักขะกำลังสุก
หลายมันแหนม
มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่มาแซ่บๆเดี๋ยวแกะเอาอ้อมผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กก็ว่าแม่นครับพี่น้อง ตอนมันมีทันได้ออก เน้นหมออือคือพี่น้องเลย
โอ้ย
ล้นแสบบาดเนี่ย
เต็มพอดีป่ะ
พอดีพอดีล้น พามาเซ็ตซะก่อนครับ ซีมละพอดี
พอดีป่ะ
แซ่บ
โอ
มาได้ครับพี่น้อง
้
FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อเนี่ยอ้อมผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กครับเสือหูดังโง่เสือน
ผักเครื่องไปกองไว้
แคมปากโง่มันนี่มีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเสือผักเน่าผักเลยเข้าไปบักอย่างคัก
โอ้
ขอผักขี้เหล็กนี่ละก่อน
ที่คมๆจังหน่อยเนาะ
ในน้ำมันยังแซ่บใหญ่ขั้นมันจืดหลายมีแซ่บนะ
บ่
มันมีรสขมมันยังฮ้อนอยู่เลย
แหน่
ผงใหม่มันยังฮ้อน เมื่อนั้นโละเพดานกินไปเลยน้องมันโอ้เพดานร้อนอยู่สองมื้อ
ที่ไม่เห็นตอนนั้น
กินแกงผักบวบบ่ครับ
เออ
ข้าวเหนียวกับฮ้อน
แม่นละ
มันนี่เข้ากันเป็นหยังเขาอ่อนนิ่มคัก ทำพอดีบ่เฒ่า
มันมีขมแล้วมันจะจืดโพด
บ่ข่อยว่ามันสิขมๆจักหน่อย
พอดีแซ่บเลย
บ่
ได้การพี่น้องมาเด้อครับ
ไอ้ห้วยๆดีแต่ว่า
นะฮะซิมตอนมันซิมน้ำก่อนนะบัดนี้ทั้งน้ำทั้งตอน
ทั้งหนักทั้งตอนกินเข้าไป
เปื่อยดีพอดีนุ่ม แนวนี้เลยพี่น้องมาแล้วครับแซ่บขนาด
พอดีกรุบๆนะ ผักขากับกำพอดี มีถุงเดียวหมดตลาด
แม่นบ่จ้ะ ไปตลาดเลยนี่
หอยเฟิง
ใครอยู่อย่างใด
ได้มีถุงเดียว กับน้ำใบยะนาง
แซ่บเด้อพี่น้องอ่อมปลาขี้เหล็ก มาแม่เท้ามากินข้าว
อาบน้ำ
อืม
เพิ่นตาจะกินกับเหลือของยาลูกชิ้นบ่
อาบ กินข้าวอาบน้ำอยู่นี่แหละ
หลานน้อยกินกับลูกชิ้นแล้วครับพี่น้อง
เนี่ยครับมีลูกมีหลานมาเล่นนำบ่ได้เหงาครับผม
เฮ็ดจั่งใดก่อน ฮะ เอาผ้ามาผ้าละหน่อยบ่
มาสดน้ำตาน้อย
ถ้าคุยก็ได้
เอาคนหนูอยู่ในเฮียนเปิดเอาหอยอยู่น้ำตัว
อาบข้างในเรียน
โอ้จะอาบน้ำไปอาบทางใน
ฮะเจ้าสิอาบในเฮียน
อาบโอ๊ย
ก็ได้
เออเจ้าก็เปิดคืนน้ำอุ่นเนี่ย
อาบน้ำอุ่น
เปิดเป็นบ่ล่ะ แม่ไปทำงานมีท่านได้มาพี่น้องเอ้ย
แม่เขาสวนอ้อย ส่งเขาคนงานเดี๋ยวนี้
พ่อเพิ่นก็มีหยังแล้วล่ะได้บริหารงานผู้เดียวสวนอ้อยตั้งว่า300-400ไร่ น้องแอม
สามยังได้ 700พุ่น
แม่น้องไอดิน อ้อยมีทันได้ฮอด ว่ามันประมาณ400นี่ละ หอมผักเนาผักคะ
คำพอดีคักบ่เฒ่า บ่ต้องเป่าเพราะว่ามันเย็นแล้ว เย็นเลย
หอมผักขี้เหล็กยามหนาวมันแซ่บเลย
หลังยามมันเนาะ
คันแกงหน่อไม้นี่ต้องยามร้อนบัดนี้ครับ
แม่น
แม่นลูกแกงยามมื้อเที่ยงคักแกงหน่อไม้นะสดร้อนๆแต่แตนจังหน่อยนะคักกินอยู่เถียงนาแห้งคัก
น้ำใหม่กินจังเหือออก
เว้าแล้วเมนูหน่อไม้เราก็ขาดหายไปโดนแล้วครับ
ตรงนี้มันจะอึดจังหน่อย
ยามนี้กินหน่อไม้ถง
ตามตลาดก็ไม่ค่อยได้ขาย
หน่อไม้ถง มีอยู่เด้หน่อไม้กิมชุง
บอก
อืม
ได้การ
ลืมเปิดไฟตัวนี้
ยังกระเถิกอยู่บัดนี้
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้หอมผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กครับเสื่องหูดังโง่ผักเน่าผักคะเอาไปโบ้สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ
มาเด้อ
มักมองยอดผักขี้เหล็กหลายๆนี่
น่าเจ้า เอ้าตุ่มคำยังไง
ครับ
อ่อนๆหลวนๆเลยเด้อ
เอาใหญ่มีทันใดก็รอบยังฮ้อน
มันเย็นเลยเด้อเฒ่า
แม่นบ่คือเป่าจักหน่อยก่อนเด้อ
อย่าเป่า มันสิถึงมัดเสียอรรถรส
นักมวยน่ะมาตายยกห้ามี
ก็ย่านถึงนอก
สุดยอดพี่น้องแซ่บ